พี่น้องครับวันนี้ยังอยู่ไร่ของเฮียดิดนะครับ ของเจนอมลังกุลนะครับ มาดูต้นยางของเจนอมครับ
น้ำจาก
ต้นนี้
ยางเขาลาด
มันมีปัญหาคือต้นยางมันตายนึ่งนะครับ
มันแตกแล้วนะ
มันจะมันจะเปียกแตกตรงข้างล่างก่อนขึ้นไปหาข้างบนนะครับ
ลาดำเข้า ตัวนี้น่ะ ก่อนมันจะเป็นสังเกตเบิ่งด้วยค่ะ
นะดูต้นยางครับ
ต้นในที่มันนี่เป็นน้ำยางเขาจะออกสีดำบ่
ดูดูต้นยางนะ ดูต้นยางแตกมากเลยครับเนี่ย
ต้นยาง
ออกสีดำแล้วบ่ต้องกรีดเลยค่ะ
ครับ
แตกมากเลยครับเนี่ย
เซารถหนูว่าน่ะ
แตกมากเลย
ถ้าเขาถ้าเขาเองเขาจะรักษาได้
กรีดไม่ได้มากี่ปีแล้วเฮียดิดครับ
มันสองปีแล้วครับ
พี่เซาเลยเอายาไปฆ่าเชื้อ
สองปี
นี่สองปีแล้ว
ราราดำมันเข้าเส้นมันค่ะ
แต่ก่อนเฮียดิดใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไป
แตกแล้วมันก็บ่ออก
อ๋อ
แล้วมันก็บ่ออก
ไม่ใช่เรียกน้ำยางมากเกินไป
ตอนนั้นพี่เห็นถ้าพี่เห็นอันพี่กรีดเองพี่จีสังเกตเลยเพราะว่าหนูบ่
มันก็ออกแต่ครั้งแรกอะครับ
ครับ
พวกปุ๋ยเคมี
ค่อยมา เพราะว่าไปปล่อยให้คนงานกรีดหลายคน
อันนี้มาเปลี่ยนใช้ปุ๋ยหกสามสามมาปีไหนครับเนี่ยเปลี่ยนใช้ปีไหนครับ
เอาอันนี้
ก็ใช้มามาปีนี้แหละครับ
เราฝังไว้เซาเซาเซากรีดเลย
ได้เพิ่ง
มาเออมา
ถ้าเห็นอัน
รอบแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
ปีแล้วครับ รอบแรกเลย รอบแรกเลย
รอบแรกเลย แต่ก่อนมันกรีดไม่ได้
เซาเลยค่ะบ่ต้องกรีด
ใส่ใส่
ใช่ไหมครับ
เพราะว่ากรีดไปมันก็เป็นที่เลยเพราะเราบ่รักษาราดำมัน
รอบแรกเลยแต่กอดกรีดไม่ได้เลย
เดี๋ยวมาลองเปิดหน้าแล้วก็กรีดดูว่ามันจะกรีดออกไหมใช่ไหม
เอาลองดู
อันนี้แกกรีดเองแกมาจากไหนครับนี่
จากบ้านสูบจ้า
บ้านสูบหน้าตาที่สวยนี่เป็นเจ้าของสวนยางนะพี่น้องครับ ที่มาจากเมืองเลยนะครับ ดูแกกรีดนะครับ
ต้นนี้ต้นนี้เป็นยังไงเนาะมันออกจะออกไหมเนาะ
โอ้กรีดยางนิ่มด้วย
โอ
นะครับ ดูนะกรีดยางนิ่มเออ
้ ไหลเลยครับ ไหลไหลเลยไหลตามมีดเลย
นะฮะไปแล้วครับ
มันไหลอยู่
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ติดลิ้นนะติดลิ้น
ตัวนี้เป็นตอนกลางวันนะครับ เวลาเท่าไหร่ครับเนี่ยเฮียดิด
เวลาสิบเอ็ดโมงสี่สิบนาที
นี่ครับ ดูนาฬิกานิดนึงครับ
ครับ สิบโมงสิบเอ็ดโมงสี่สิบ
อ่า
ไหล
ต้นนี้ถือว่าโคม่าเลยครับ
อันนี้มันเป็นตอนกลางวัน
โคม่าเลยต้นนี้
อันนี้พวกกรีดโดนเลยได้นี่พี่มันแตกหลายปีเลยนะมันแตกหลายปีแล้วค่ะเพราะ
ตัวนี้มันป่วยหนัก
ตอนนี้คืนชีพแล้วครับ
ว่าอัน
ป่วยหนัก
ปกติถ้าเรา
ตอนนี้มันคืนแล้ว
คืนชีพแล้ว
ย่างหนูกรีดได้สี่ปีห้าปีนี่แหละพี่
เก๊ต้องขออนุญาตเก๊ที่กรีดยางด้วย ที่ไล่เก๊มันเป็นอย่างนี้ไหมครับ
ยาง
ก็เริ่มเริ่มเป็น
มีไหม
สี่ปีสี่ปี
แล้วจ้ะมีเห็นหลายต้นแล้ว
แล้วมันกรีดออกไหมครับ
ไม่ตอนนี้หยุดกรีดแล้วหยุดแล้ว
กรีดไม่ออกแล้วใช่ไหม
หยุดกิน
กรีดไม่ได้แล้ว
เก๊มันมีอีกต้นหนึ่งข้างหลังเก๊เนี่ยครับลองไปกรีดให้ผมดูอีกหน่อยนะมันเป็นเหมือนกันครับ
แกบ่ได้รักษาเหรอ
เนี่ยครับ มีต้นหนึ่งครับ นี่นะครับต้นนี้ก็เป็นนะครับพี่น้องครับ
เป็นต้นนี้ดีๆอยู่มันแต่ว่ามันแตกไปคือแต่ว่าพื้นมัน
ต้นนี้ดีๆอยู่
นี่ครับ
ต้นนี้ดีๆอยู่แตก
ฮะมันจะมี
มันก็แตก
แตก
ปัญหา
เหมือนกัน
ข้างล่าง
นะครับ นี่มีปัญหานะครับ
มัน
เออมันก็เริ่มเป็นคือกัน
มันเป็นเหมือน
เพราะว่า
ตัวนี้มันขาดธาตุ
กันแหละ
พี่หนูว่าเนาะถ้าถ้ากรีดยางเองถ้าถ้าขี้ยางพี่ออก
สังกะสีนะครับ นะครับ
เอาลองดู
มามันจะเป็นน้ำดำๆแล้ว
เก๊เก๊เก๊ลอง เก๊ที่ใส่เสื้อแดงลองกรีดดูหน่อยมีสวนยางไหมครับ
มีสวนยางจะบอกเลย
คนคนไหนที่มีสวนยางลองลองกรีดอีกหน่อยครับอ้าวกรีดหน่อยครับกรีดหน่อยกรีดหน่อย
เอาใครกรีดก็ได้ครับลองกรีดลองดู
ถ้าเก๊นอมคงกรีดไม่เป็นแหละเนาะเอานะครับน่าน่าพี่น้องดูนะครับยางที่กรีดไม่ออกนะครับ อันนี้เป็นตอนกลางวันนะครับ
โอ้มันอันมันเป็นดำๆเนาะ
ไม่เป็นไรครับเอาเลยเก๊เอาเลย
เออก็เดี๋ยวดำอืมอันนี้ส่วนไหนไม่เป็นไง
ครับ ยางที่มันเคยกรีดไม่ออก อันนี้มาติดตอนกลางวันนะครับ
นี่มัน
โอ้เป็นเส้นดำนี่นี่
อืม
ครับ ครับดู
เห็นบ่
ดูน้ำยางนะครับ
เส้นดำ
เส้นดำเลยเนี่ย
ที่มันกรีดไม่ออกนะครับ มันเริ่มออกแล้ว
อืมนะ
อืมต้นมันบ่หึง
บ่ถึง
บ่หึงพอดี
ไม่ถึงไม่ถึง
นะครับ มันเริ่มออกไปแล้ว
กรีดไม่ถึง
มันเกิดเป็นสองท่อแล้วเนี่ย
ก็ยังดีก็ยังดี
กดเข้าไป ขี้หีโหดนี่นะ
ครับ
เอาลองดูอีกครั้งกรีดเลย
ครับ ไปแล้ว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 
กรีดเดียว
อ้าวซ้ำอีก
รู้สึกว่ากรีดไม่ถึงครับ
เดี๋ยวไอ้ส่วนเห่านะเฮินมันบ่อแล้วนำ
เออนั่นแหละถึงว่าถึง
เฮียเฮียดีดบอกเกียดไม่ถึงครับ เปียกนิ่มไหมครับ
จ้ะ
เปียกนิ่มนะ
เปียกมันจะนิ่มขึ้นครับ เปียกจะนิ่มขึ้น
หน้ายางจะ
น้ำยางจะข้น
ดูนะครับกรีดซ้ำอีกคลิปหนึ่งนะครับ
จ้ะ
เนี่ยต้นนั้นมันยิ่งโคม่ากว่าแล้วนั่นน่ะ
นี่เป็นแต่ส่วนเห่านะ
เพราะว่า
ต้อง
อันนี้ที่อันนี้เขาเดาซุ่มกรีดไปรถ
ได้ห้องไอซียูแล้วต้นนั้นน่ะ
อืม
ค่ะเพราะว่าอันนี้อย่างที่เพราะว่าเขาบ่ได้ไปเลือกต้นมันไหล
อ่าต้นนั้นไอซียูแล้ว
เราก็ไม่ได้
นะเขาเอาต้นมันตายตายรถแต่ถ้าต้นมันไหลดีต้นมันจัมโบ้ต้นมาทำ
คือเฮาคือเฮานะบ่ได้ดูแลรักษากับลูกน้องก็
ไปแล้วครับน้ำยางครับ
เขาวิ่งไปต้องเราบ่ได้ไหลรถค่ะ
ใส่ ใส่ให้เฮาคักบ่หั้นนะ
เขาสลับ
อันนี้เป็นตอนกลางวัน
มันเป็นร้าน ตัวทำ
แดดกำลังร้อนจัดเลย
เฮานะไปรักษาดีๆ
อืม อืม
ครับ
รักษาแบบผมว่าเด้อ
หยุดเนี่ยเนี่ยนะอีเป็นนะหินนะส่วนเฮานะกิน
ใส่
เส้นบ่ให้เฮีย
อ๋อ
ไปรักษา
เส้นบ่ให้เฮียเนาะ
ที่ต้นที่มันล้มอยู่พ้นน่ะ ถึงนอนถึงนอนอยู่ก็ไปข่มขืนมันได้เลย มันล้มต้นล้มมันยังออกเลย
แกรู้สึกเปียกยางมันนิ่มไหมครับ
นิ่มค่ะ
นิ่มไหม
น่าอย่าง
นิ่มนิ่มก็บ่ใส่เห็นบ่
อืมโอ้ขันเฮาบ่ได้
น้ำยางจะข้น
เก้เคยใช้เคมีที่มาจากญี่ปุ่นไหมครับ
ขันเฮาบ่ได้ตัด สี่ห้ามือนี่แข้งอย่างนี้
ไม่เคยค่ะ
ตัวนี้มันเป็นเคมีที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ
กี้แต่ เมื่อคืนนี้เมื่อยบ่เมื่อยเลย
เอาเอาเอามา
ก็มันแห้งเนาะเขาก็เคยไปดูที่โรงงานดูบ้างค่ะ
อืมหยุดไล่มือแล้วเฮาก็กินนะ
ครับไปดูที่โรงงาน
ดูดูที่โรงงาน
เพราะพี่ไปโรงงานมา
อ่ะอันนี้ท่านเป็นท่านเป็นข้าราชการเป็นตำรวจท่านเป็นอะไรครับ
ครับไป
เป็นดาบหรือเป็นอะไร
เป็นดาบตำรวจครับ
ดาบตำรวจนะครับ
ตำรวจอยู่ที่หนองบัวลำพูครับ
อ๋อ หนองบัวลำพูครับ
แล้วก็มีญาติพี่น้องที่
โอ้น้องบัวลำพูก็มาโอเคโอเคครับ
อ๋อหนองบัวลำพูมาจากหนองบัวลำพูครับ
ไปด้วยกันครับ
พอดีท่านมาดูว่ามันอย่างที่เฮียดิดแกคุยไม่เปล่า
ครับผม
แล้วเขาบอกว่ามีอีกต้นหนึ่ง
ว่าไอซียู.